เออเบิ่งหลังเขาไหม
ขึ้นไป อุ้ยเบิ่งมึงมึงเบิ่งอ่ะอุ้ยดูท่าทาง ก็บาดแล้วนี่ โอ้โห โอ้ยพามาทั่วไปนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านครับผมสวัสดีครับโอ้โหมาดู จะไปใช้จะไปใช้ อุ้ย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 พลาดไปตัวเลยวะ ป้าเถอะ ป้าเถอะ เฮ้ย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  เฮ้ยมาย่านนะครับอะไรมาย่านนะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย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  โอ้ย จะบ้าเฮ้ยจะบ้าเฮ้ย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  เชือกเขียวนี่มันเนี่ยเชือกเขียวนี่มันเนี่ย ไปแล้ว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 
มันก็มักมักแท้เสียที่สวยนะ
แสดงว่า กูสิงมาก็ไล่กูสิงกันแต่เสร็จหน้าตาคล้ายกันเอาหมดเลยบอก ดูนะขึ้นไปเลย
มาเลย
ขึ้นไป
มาเลย
ขึ้นไป
เออเบิ่งหลังเขาไหม
ขึ้นไป
นิ่ง
มาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อย่าขึ้นมานิ่ง
จะไปไหนวะเชื่อเฮ้ยเฮ้ยจะเอาไปไหนเนี่ยวะ
ลงไป เออ
มึงน่ะ กูจะโตขึ้น อย่างว่าครับจะโตขึ้นนี่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ คนเสือนี่แย่เลยเนี่ยเพราะ
ธรรมดาเด็กหน่อยครับ ประมาณนี้มากอะถูกไว้
ต้องเอาให้อยู่เนาะ ไม่ได้แล้วเด็กขนาดนี้ฮะ
อยู่อยู่ น่ารักดีด้วยล่ะ แล่เล่นม่วน
ไปว่าพ่วนวิ่งไม่ไหวแล้วครับพ่วนเจ็บหัวเข่า นี่เฮ้ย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  เฮ้ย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  นั่นเอาขึ้นเลยขึ้นเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
มาวะมาวะ
ขึ้นไป เอาวนครับวน เอาเว้ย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  จะบ้าเฮ้ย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  เอาสิดูสิเอาขึ้นไป เอาลงไงครับทีนี้ลงยังไงเอาเอามาดิเอา
มาวะลงมาวะ
เอา เอาสิจะลงได้ไหม
มาวะ มาวะ
เอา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  ดูดูน้องมิ่งจะลงไงครับดู
ดื้อเลยเลย
ฮึบ ฮึบได้แล้ว
ต้องอะไรเจ้าบ่
บ่
นะ มานี่ตลอดเลยเลย
ถ้าว่าให้เล่นเล่นเล่นเหรียญมันเล่นน้ำยูแต่ว่าให้ไล่มันมาไล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสือมันยังสีเนี่ย
เฮ้ย
แกงเลยวะ
กางเกงกางเกงข่อยนั่น สีม่วง โอ้ยเอาคักกันแน่เนาะ อย่าเลยไม่เอาไป
เอาเลยเอาเลยของยี่สีหรอก เอาเลยยี่สีแล้วหนึ่งมั่นแล้ววันนั้น
เออ ฮึด เฮ้ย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 เชิญนี่นะมั้งเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดูดู มึงอ่ะ โอ้ยน้องเอาจังไดเลยวะ สงสัยแรงกระบาดจะเอากระบาดแล้วนี่ โอ้ โอ้ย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  นี่แหละครับเครียดได้นี่เครียดได้นี่อาการนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยยังไปไหนได้นี่
เอาดิเบียร์มาโซ่ได้หรือเปล่า
ดูดูดูกัดง่วงจะคลองอ่ะ อย่าไปชุบพ่ออีกอุ้ยมึงนี่แม่
บวกเลยวะ เออต้นกันเออเออ
เบิ้งเบิ้งอ่ะเบิ้งอ่ะเบิ้งอ่ะเออเออเฮ้ยเฮ้ยอาจจะบอกเฮ้ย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 ของแม่ ฮะนะ ปะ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  เดี๋ยวแม่ก่อนครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะช่วยมาใช่เมื่อไหร่นี่
มักวิ่งไปก่อนไปก่อน
ไปแล้วไปแล้ว จะเอาให้ได้เนี่ยอุ้ยตายเลยตายดูไม่สนใจการกินเลยครับ
โอ้มักเสือเขียวแต่ว่า
ไม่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  เฮ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเฮ้ยไม่ได้เลยนี่ นี่ทำไม่ได้ครับ อุ้ย นี่ชาวบ้านนี่ นี่นี่หลานน้ำท่านนะนี่ จระเข้พาทางพัวนี่ โอ้โอ้โอ้
แน่นแท้วะ
เฮ้ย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 จะชนได้เนี่ยอยู่บ้านน้องลูกลูกสาวหลานลูกน้อง ลูกห้องมันยังมานี่เริ่มยังเรียน แต่พอเสือมาเลยตรงทุกทีเลย คู่สิงก็ถือได้ล่ะ
ถึงถึงเบิด
เออ สงสัยหน้าตาคล้ายกันหรอวะจำมาป้าป้าพักบ้านไปพักยกก่อนพักยกก่อนพอเสือเหนื่อยแล้วพักยกก่อนดูดูพานไก่ไปทั่วเลยทีนี้ดูเก้าอี้คุณยายนะคอยดูนะ อ้ำมันนั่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 น นั่นนั่น วันหลังจะลองถอด เสื้อเขียวเจ้าที่บ่ใส่ออกมาจะมันเวลาเรียนถิ่มไปมันพอเห็นบ่ ลองเบิ่งฮึด ฮึด เฮ้ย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 
อันนี้
ขั้นเจ้าขั้นเจ้า
เฮเลื่อนดิ
ฮะอาจจะบ่เฮ้ย เฮ้ยคักเลยนะเพื่อนนี่
มันแต่มันแล่นเลย แล่นชนดีเลย
ทนแล้ว
ตอนนั้นมาก
เดี๋ยวเตียงกะหัก ยังกะฮักแต่แท้ล่ะ หักดอกจะมาเดี๋ยวใหม่ไป
<laughs> ไม่เข้ามาเนี่ยข้างล่างอ่ะ ครับดู เจอ เจอครูเสือกับ ไอ้ครูสิงห์กับพ่อเสือไม่ได้เลยนี่
ไหลเลย
สงสัยหน้าตา ก็คิดว่า เออคนคนเดียวกันยังวะ ลงฮึด ลงได้เว้ยฮึด ไม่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  มิ่ง
อ่า
มิ่ง ฮิ ฮิ ขาหลังขาหลัง มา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  มามามา อีกแล้ว อายาวๆไปเลยครับคลิปนี้ เล่นสะโพกเหนื่อยเลยฮึดฮึดฮึด ดูขั้นเขียวแล้วทำไม่ได้เลยเนี่ยฮี
เกลียดด้วย
ฮีเครียดแล้วทำไมกัดง่วงมันอย่างเรียน เจ้าสิกลับบ้านเนี่ยมั้งนี่ ข้าคอยบอกของข้องนี่ ฮึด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 ดูดูดูฮึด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 ไอ้ชาวบ้านเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดูตัว
อีมันเหลือ
ฮึดเฮ้ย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 จับแต่ดากลาไหล เฮ้ย
เบิ่งข้อนะว่ามันก็ตันดีแท้วะ อันนี้แท้มันหาอะไรแท้
ฮึดดูดูดู
เฮ้ยมันเสียมันเสีย
ฮึดโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้มิ่ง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  อย่า
เฮ้ย เอาออกไอ้เหี้ย
ดู
ต้นไม้ต้นนี้
ดูตายไปเลยต้นหนึ่งต้นย่อปลา เออ ฮึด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  อาชบ้าปะเชียนี่ฮะฮีฮีฮี ฮี ฮี อุ้ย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 ดูดูดูทำไม่ได้ด้วยนะไม่ได้ดังใจฮึดฮึดฮึด
เอายางเลย
ใจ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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาถอยหลังไม่เอา <laughs> มาของเจ้าเนี่ยนะ <laughs> มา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  มันอย่าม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 า มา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  มาหยุด
มาวะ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 
เฮ้ยขามึงขาเขา
ปกติไม่แล่นเล่นบ่ครับ
ฮะ
แต่ปกตินี่สิแล่นเล่นบ่
เล่นเล่นมันก็เล่นหนึ่งปกติแต่ว่ามันนี่เล่นเล่นเล่นตัวมากเล่นเล่นหลายกว่าเก่าวะ ปกติเขาก็รอเล่นธรรมดาอยู่ละ ลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณพ่อเสียครับที่มาเป็นเพื่อนเล่นของมิ่งครับวันนี้ ขอบพระคุณครับ